เห็ดเผิ้งค่ะ เห็ดเผิ้งพี่น้อง หลายคัก ไป ไปนำกัน งามบ่ งามบ่เห็ดเผิ้ง
Allan, hver sæson.
Anders, to, hvad er 2009, 2010, 2011.
เด็กน้อยย่างเล่นกันที่โรงเรียน เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ดันไอ้นั่นให้ข่อยแหม คลิปช็อต ช็อต ไม่ถึง 100 ไม่ถึง 100 เลย เบิ่งค่ะพี่น้อง สิบ่ให้ข่อยสะออนจั่งใดพี่น้อง แต่ละต้นมันบักโมบักแตงอีหลีเด้พี่น้อง โอ้ย ลูกใหญ่ใหญ่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้วเปรี้ยวปาก อ้าวตีวาซาน อ้าวตี ไปค่ะ ลงแล้วค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ก่อน โอ้ย ได้เวลาอันสมควร ขอเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาว ประจำที่ รอรดน้ำสังข์ว่าซั่น <laughs> คือกันแม่นบ่ปะไก่ คือกันติเบิ่งดู เบิ่งดู มันหล่นถิ่ม เบิ่งดู มีแต่ลูกใหญ่ๆพุ่น มันหล่นถิ่ม โอ้ย ดกคัก แต่ละต้นนี่ดกคัก แล้วอากาศอย่างเงี้ย อากาศตอนเย็น ตอนเย็นอากาศดี แล้วจะให้นอนได้ยังไงพี่น้อง อากาศมันดีเหลือเกิน มีแต่ต้นพุนค่ะพี่น้อง รังนก มาลงตรงนี้ มาลงตรงนี้ โอ้ย ถึงบ้านแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวลงก่อน โอ้ย รถเพิ่นมาเฮ็ดหยังเนาะนี่ ก็ยังมีรถมาโรงเรียนอยู่ ดูค่ะ ดูค่ะ ยิ่งต้นนี้ยิ่งดก ดกอีก ดกได้ดกดี ดกได้ดกดี ดกอีหลีอีหลอพี่น้อง บ่แม่นดกเล่นๆเด้ พุ่นน่ะหล่นเต็มดินอยู่ เบิ่ง ต้นนี้ลูกเหลือง ตอนสตาร์ทคลิปที่แรกเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เบิ่งทั้งต้น เหลืองเออเฮออยู่พี่น้อง เอาไปไสล่ะ พุ่น เป็นตาแซ่บเนาะค่ะพี่น้อง ข่อยคือมาสะออนแท้ สะออนนำข่อยบ่พี่น้อง พุ่นน่ะ สะออนนำข่อยบ่ โอ้ย เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่ง พี่น้องคะเบิ่งลูกพรุนค่ะ เหลืองเต็มต้นเลยค่ะทุกคน เบิ่งค่ะ ลูกใหญ่ๆหล่นเต็มดินเลยค่ะพี่น้อง สุกเบิดแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ หลายคัก หลายคักเบิ่งดกคักดกแน่ ผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ รสชาติของเขาก็จะออกเปรี้ยวหวานนะคะ ออกเปรี้ยวหวานอร่อยอร่อย กินแล้วคือแบบน้ำลายสอปากค่ะทุกคน ก็กรอบๆนะคะกรอบๆดูค่ะ ดกมาก ต้นนี้สีเหลืองนะคะลูก ดกทุกกิ่งค่ะทุกคน ดกทุกกิ่ง ดูค่ะ เพราะว่าต้นนี้มีกี่ง่ามอ่ะ มีห้าง่ามเนาะค่ะ ดูค่ะ แต่ต้นนี้สองต้นนี้ยังไม่แก่ค่ะ เห็นไหมลูกยังเล็กยังดกอยู่เลยค่ะ ยังเขียวอยู่เลยลูกเขายังเขียวอยู่เลยนะคะ ดก แต่ต้นนี้เหลืองสุกหล่นมั่งแล้วก็มีค่ะ ทุกคน ดูค่ะออกที่หลังแน่ ๆ เลยเห็นไหมคะดกมาก ดกไม่มีที่ตินะคะทุกคน ต้นนี้ยิ่งดก มีแต่ลูกใบแทบไม่มีนะคะ ใบเล็กมากทุกคน ดูค่ะ โอ้อีพ่ออีแม่ ดูค่ะ ดูช่อนี้ป๊าดไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าไหนลองชิมดิแหมชอบชิมนะคะทุกคน ชิมได้มันเปรี้ยวปากเนาะค่ะนะคะ โอ้โห ดกมากเลยค่ะทุกคนสะออนบ่ค่ะพี่น้องพุ่นนะแต่ละต้น ดกคัก ต้นพุ่นก็ดกค่ะพี่น้อง โอ้ยสะออนหลาย สะออนแห้ง ไปค่ะ ลูกนี้เขียว จอย อยู่ค่ะ บอกแล้ว ว่าเปรี้ยวน้ำไอ้นั่น เวลากินแล้ว ปากจะชุ่มชื้นแบบน้ำลายสอตลอดค่ะ แซ่บคักพี่น้อง บรรยากาศยามเย็นค่ะ ตอนนี้ก็คิดว่าทุ่มแล้วนะคะ เดินชมไปเรื่อยๆ ดกอีหลีค่ะพี่น้อง อร่อย อมเปรี้ยวอมหวาน Hi เมียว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 เจ้าแมวน้อย เจ้าแมวดำ นี่ค่ะถึงบ้านแล้ว สวยไหมสวยไหม นี่ค่ะ ดอกไม้ กุหลาบสวยๆ ธรรมชาติดีมากเลยดูค่ะ เชอร์รี่ปีนี้ไม่ดกเลย แอดนันลงคลิปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching. Thank you so much.